ความไม่รู้ทำให้ ยิ่งทุกข์ ยิ่งเข้าใจผิดยิ่งกังวล ความโลภความโกรธ ความหลง ความสับสน ความอิจฉา ความกลัว เป็นส่วนหนึ่งของความไม่รู้ เมื่อประตูแห่งความรู้เปิดขึ้น ความกรุณาเท่านั้นที่จะอยู่กับเรา จงสลัด ภาพลวงตาทิ้งไปซะ เมื่อเรา ออกจากภาพลวงตาได้ ชีวิตของเราจะเป็นอิสระ และไม่ถูกคุมขัง ด้วยการ มีศีลสมาธิและปัญญา อริยสัจสี่คือความจริง ข้อหนึ่ง เมื่อมีการเกิด ความทุกข์ จะเป็นเงาติดตามตัวของมนุษย์ ข้อสอง เหตุผลของความทุกข์ คือการยึดติดกับบางสิ่งไม่ปล่อยวาง บางสิ่งซึ่งจะเลือนหายไป แล้วหนทางคืออะไร ข้อสาม ที่สำคัญ เราต้องเข้าถึงการไถ่บาป ตั้งตนอยู่บนทางสายกลาง สิ่งใด ที่มันเข้ามาหาเรา ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้าย จงวางตนอยู่ระหว่างเรื่องทั้งสอง ข้อสี่ ความทุกข์ทั้งหมด จะแตกหักบนหนทางนี้และท่านจะเห็นความจริงอันสูงสุด
นี่คือหนทางอะไร
มรรคมีองค์แปด
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि।